อันนี้แห่งทรงนี่เขาเลย
หอยมอดปากเหนียงกันไง
ครับก็กับผมขอ พระเดชพระคุณนะครับสำหรับพระอธิการบุญทรัพย์จันทเสโนเจ้าวาดวัดกอข้าหนองบัวนะครับขอบคุณมายังพระหลวงสำราญจีนาให้เกียรติทอดผ้าไตรมหาบังสกุลไตรปิดนะครับการวางผ้าทอดผ้านะครับไตรบังสกุลไปอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไป เขามีเงินอยู่กองทุนนะครับที่จะมอบ เตรียมไว้หรือยังครับ ต่อไป ปั่นคือตุลุงคือตุลุงก้นปั่นปอนก่อน ก็สักดูแลกันนะครับ ละว่าวมีอยู่ป่ะ เป็นลุงขอแก่นเนอะ ลุงจะเอาไปปล่อยเล่น